เมื่อวานก่อนมีคนถามยังไม่ได้ตอบ ว่านกกาเหว่านี่เป็นมาอย่างไรมันมีบาปมีกรรมอะไรจึงมาเกิดมาร้องกระเว้ากระเว้าอยู่ในวัด พอมาถึงคำถามนี้ก็นึกถึงนกกาเหว่าด้วย ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่งเทศเสียงไพเราะมาก ชื่อว่ากุมารกัสสปะปราดเปรื่องในการแสดงธรรม คนนี้แต่ก่อนนั้น แม่ของท่าน ไม่อยากแต่งงานอยากจะบวชแต่พ่อแม่บังคับในที่สุดก็แต่งงาน พอแต่งงานแล้วก็อ้อนวอนผัวทุกวันเช้าค่ำ ปฏิบัติผัวเหมือนเทวดาพี่ให้ฉันบวชเถอะนะอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ก็ปฏิบัติผัวเหมือนเทวดาไม่ขัดข้อง แต่ก็พร่ำวอนอยู่อ้อนวอนอยู่ขอบวชขอบวช จนผัวใจอ่อน คิดว่าเรานี่จะเป็นบาปเป็นกรรมเอาเธอมาทรมาน ยังไงเสียก็ให้เธอบวชซะอาจจะดีสงสารเธอ นางนี่ก็อ้อนวอนก็เลยอนุญาตเธอกราบเท้าผัวเลยดีใจ บอกผัวว่าพี่จงไปแต่งงานใหม่นะผู้หญิงที่เขาดีกว่าฉันที่เขาไม่อยากบวชอย่างฉัน ตกลงกันได้ก็ไปบวช พอบวชแล้วท้องใหญ่ขึ้นมา มีลูกบาดเนี่ย ภิกษุณีแม่มาร บ่เคยเห็นบัด โจทจันกันใหญ่เลย ถือว่าเธอต้องอาบัติปาราชิกใหญ่หลวง ให้พระเทวทัตมาจัดการ พระเทวทัตเป็นผู้ตัดสินอธิกรณ์ ไล่เธอสึก เธอไม่ยอมหัวเด็ดตีนขาดเพราะฉันไม่ได้เสพเมถุนกับใครจะไปเจาะ ดี เอ็น เอ กับใครก็ไป บ่เคยมีแต่กับผัวตั้งแต่ยังไม่บวช เอาไปเอามาก็ต้อง ตกลงให้พระอุบาลีที่พูดถึงนกกระยางเมื่อกี้นี่ เพราะว่าท่านเก่งทางวินัย พระอุบาลีนี้ก็ตั้งคารวาส ผู้ที่เป็นเข้าถึงโสตปฏิยังคะแล้วจะก้าวล่วงอคติ ซื่อตรงตัดสินซื่อตรงหนึ่งนางวิสาขา สองอนาถบิณฑิกเศรษฐี เอาแต่บุคคลที่เข้าถึงระดับธรรมเนี่ยไปตรวจภายใน กรณียันตะนี้น่าจะเอาเป็นตัวอย่างได้ในการพิจารณา เอาพวกที่เข้าถึงธรรมระดับนี้ที่ให้ความแน่นอนอย่างนายแพทย์ทั้งหลายแต่พวกเราก็ไม่เอา ก็ไปตรวจนางวิสาขาเนี่ยเข้าม่านตรวจ ดูนมดูต้มดูอะไรของคนมีครรภ์ว่ามีจริง แล้วก็ถามฤดูเป็นมาเมื่อไรฤดูขาดสุดท้ายอย่างไรสอบถาม เสร็จแล้วก็ได้บทสรุปว่าเธอตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังไม่บวชแต่เธอไม่รู้สึกตัว จึงไม่ผิดเธอก็ต้องบวชต่อไป ต่อมาก็ออกลูก บาทหนึ่งภิกษุณีแม่ลูกอ่อนบาท วังหันภิกษุณีแม่มาร พอออกลูกมาปั๊บ พระเจ้าแผ่นดินเอาไปเลี้ยงเลย เรียกว่ากุมารกัสสปะ ท่านก็ปฏิบัติธรรมต่อไปตรงที่ออกลูกนี้จิตใจมันเปลี่ยน มันไม่เหมือนตอนอยู่กับผัว หัวใจของตนเองก็เลยผูกพันอยู่แต่กับลูก ตั้งแต่ก่อนมาบวชมีความสุขใจมากพอตั้งท้องพอคลอดลูกนี่เห็นหน้าลูกเท่านั้นแหละ แม่นี่ไม่ว่าจะทำอะไร รู้ว่าพระราชาเอาไปเลี้ยง แต่วิญญาณของความเป็นแม่ก็ผูกพันคิดถึงลูกลูกของแม่ เพียงแต่เห็นหน้าหลัดๆก็ไปเหมือนตายจากกันทั้งๆที่มีชีวิตอยู่ คนนี้เจริญมาเจ็ดปี รู้ข่าวของตนเองความเป็นมาก็นึกในใจว่าเราเกิดมานี่ก็ทำให้แม่เราลำบากได้รับการอับอาย ขอไปบวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะบวช บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เป็นเณรหนุ่ม แม่ไม่ได้บรรลุอะไรเลยคิดถึงแต่ลูก สุดท้ายก็ไปเทศไปแสดงธรรมเทศเก่งด้วยเสียงไพเราะเหมือนนกกระเหว่า ว่ากันว่าในชาติก่อนท่านได้เกิดเป็นนกกระเหว่าอยู่ในวัด สมัยพระพุทธเจ้าประทุมมุตละนุ่น ร้องคร่ำครวญอยู่ในวัดในวาผู้ใดไปจำศีลภาวนาฟังแล้วก็เพลิน พระพุทธเจ้าเดินผ่านมายกปีกสองข้างทำการนอบน้อมคารวะเลื่อมใสมาก แต่ไม่เป็นนกกระเหว่าดำเป็นนกกระเหว่าขาว ในตำนานนะเกิดมาไม่เคยเห็นนกกระเหว่าขาวก็เห็นแต่ในนี่แหละ วันหนึ่งเหยี่ยวมาเฉี่ยวไปกิน อานุภาพที่นอบน้อมและคร่ำครวญอยู่ในวัดในวาเป็นบทเพลงนั่นแหละ จึงเป็นสัมภารธรรมอันหนึ่งทำให้เสียงไพเราะมาตลอด เหมือนเสียงกระเหว่า พอเกิดมาชาตินี้มาบวช จนเป็นพระอรหันต์เสียงไพเราะมาก แสดงธรรมที่ไหนเนี่ยคนซาบซึ้ง สุดท้ายชื่อเสียงก็โด่งดัง แม่ก็ยิ่งกระสันรันจวนใจอยากจะเห็นหน้าลูกเมื่อไหร่นะจะเห็นหน้าลูกของฉันเขาว่าลูกของฉันนี่ ชื่อเสียงก็โด่งดัง ลูกก็รู้ว่าแม่ตนเองนั้นไม่ได้บรรลุธรรมอะไร วันหนึ่งก็เดินมาจะมาเยี่ยมแม่ ถามภิกษุณีอื่นถามหาแม่ตนเอง บอกว่า มาเยี่ยมแม่อาตมานี่ ชื่อว่ากุมารกัสสปะ ภิกษุณีอื่นก็ไปบอก เธอก็รีบมาเลย พอมองเห็นลูกเท่านั้นแหละ วิ่งเลย เหมือนไก่ไม่ลูกอ่อนกลางปีกวิ่งมาหาลูกลูกชี้หน้าด่าหยุดนะ ชาติชั่ว บวชโง่โง่ก็มันบอกภาษาเฮาจะเป็นสัวตายนอแลนมาให้หยังบวชบ่จักศีลจักธรรม ในนั้นบอกว่าเพียงแต่เธอเห็นหน้าลูกเนี่ยเธอตัวสั่นเทิมเลยเหมือนผีสิง เหมือนแม่มดถูกผีสิง ภิกขุนีจะปุตติเกทิสวาทูระโต โสติมาขมาภิกษุณีนั้นมองเห็นลูกเดินมาด้วยความปลอดภัยแต่ไกล วารุณีวปสังสันติเธอก็สั่นเธอเหมือนแม่มดธนธาราพิสินจถะน้ำนมของเธอก็ไหลออกมา เจ็ดปีแปดปีนมยังห่าวอยู่ขึ้นหอนลูกย่ำใดสิแม่นยังสั่นตัว พวกแม่ทั้งหลายว่านมห่าวลูกข่อยอยากกินนมข่อยเมื่อก้อนขึ้นมา ขี้เท่เล่าก็ขึ้นหอนลูกเล่าจึงนมห่าวมา พอเห็นลูกวิ่งวิ่งเข้าไปหาลูกน้ำนมเธอก็หลั่งไหลออกมา เปียกหมดในเสื้อลูกชี้หน้าหยุดชาติชั่ว คนชาติถอยบวชไม่รู้ไม่บรรลุธรรมอะไร จะมามัวกอดกันตายในวัฏสงสารมาคิดถึงอะไรอาวรณ์ทำไม สุด เกือบตายสลบน้อยใจให้แก่ลูก พอฟื้นขึ้นมาได้เธอหันหลัง คิดถึงหัวมันดอกลูกเนี่ยพระสัน เครียด เดินกลับ ไม่พูดไม่จานั่งภาวนา คิดเห็นหน้าลูกเมื่อไหร่มีกำลังใจเขาไม่คิดถึงเรา เอาไปเอามาก็เป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ย้อนลูกดาดอกนา อันที่มาบวชนี่ลูกจมให้ก็มีนี่ มักจมหลายยังบ่ไปนั่งรับหูรับตาน้ำอาจารย์สมภพผมก็ว่ามึงอย่าว่าหลายเด้กูจะไปอยู่ดอกมันก็ หอยกระตาหมากตับสาบตับสาบมา ขอบคุณลูกที่มันเทศมันฟังได้มาปฏิบัติธรรม เมื่อแม่บรรลุธรรมแล้ว ลูกก็ไป ขอโทษขออภัยแสดงทำให้ฟังว่าถ้าลูกไม่ทำอย่างนี้ แม่ก็จะไม่คลายจากความอาลัยความคิดถึง เรียกว่า เอาเกลือจิ้มเกลือ เหมือน ช่างไม้ผู้ฉลาด ตอกลิ่มด้วยลิ่มแล้วก็ถอดลิ่มออกมา ปอบไม่ไหว ต้องปราบ เกิดทิฏฐิมานะอาศัยมานะมานะนั้นแหละละมานะอาศัยตัณหาละตัณหา เธอได้บรรลุธรรมแล้วเธอก็หมดความโกรธก็เข้าใจว่าโอ้ลูกเราเนี่ยอนุเคราะห์เรา